นี่คือปราสาทสายลุงศรีบึงบูรนะครับ ซึ่งกำลัง ก่อสร้าง ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า ดูครับสวยงามขนาดไหนนี่ช่างสุดยอดฝีมือเลยนะ ช่างฝีมือสวยงาม เจอ ไฟกระทบเช่นนี้จะสวยงามสุดๆเลยนะครับ มาได้ที่บึงบูรเลยนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ เห็นว่ามีการประดับตกแต่งด้วยคริสตัล จากต่างประเทศเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ เวลากระทบ แสงพระอาทิตย์หรือแสงจันทร์ จะสวยงามมาก มาก่อนได้ชมก่อนนะครับ เห็นไหมครับคริสตัล สวยงาม นี่คือรูปนางฟ้าที่อยู่ด้านในนะครับ ก็จะมี คริสตัล ประกบแล้วก็ประดับประดา สวยงามคริสตัลหรือแก้วมณีโชตินะครับ อันนี้สวยงามด้านบน กำลังดำเนินการก่อสร้างที่อยู่ด้านในนะครับให้เห็น แล้วก็ตรงแท่นประดิษฐานนี่จะมี พระบรมรูปหล่อของรัชกาลที่ 5 แล้วก็ด้านหลังจะเป็นพระอริยเมตไตรนะครับ ที่จะนำมาประดิษฐานญาติโยมคงได้มีโอกาสมาทำบุญร่วมกัน ได้ที่วัดศรีบึงบูรอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถ่ายจากด้านทิศตะวันตก ทิศตะวันออกไปสู่ด้านทิศตะวันตกนะครับ กับปราสาท สีลุง ที่วัดศรีบึงบูร สวยงามครับ ยังมีโอกาสให้ทุกท่านได้ร่วมทำบุญ กันได้นะครับ เห็นเต็มๆกันนะครับ อนุโมทนาสาธุ นี่คือปราสาทสีลุง วัดศรีบึงบูร กำลังดำเนินการก่อสร้าง ใครจะมาร่วมทำบุญ เพื่อติดประดับประดาด้วย แกะพิมพ์ติดหรือคริสตัลก็เชิญเลยนะครับ ทุกวัน